สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมีทีเด็ดมาแนะนำนะครับหนึ่งคันถ้วนๆนะครับผมรถเพิ่งเข้ามานะครับสำหรับเจ้า รีโว่ Smart Cab ยกสูงเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคันนี้ โฟร์ wheel นะครับผม รถปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้นะไม่มีแครี่บอยนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะ สวยจัดๆเลยครับคันนี้นะ เดินดูรอบๆคันก่อนนี่ สวยมากนะครับผมคันนี้นะบอกเลย นี่คือยังไม่ได้เก็บงานนะครับผมรถเพิ่งเข้ามาเลยนะยังไม่เก็บงานนะมีหนึ่งคันถ้วนเท่านั้นนะ เหมือนเดิมนะครับผม ราคายังไม่มานะครับผมแล้วถามว่าลูกค้าหลายๆคนถามว่าแล้วทำไม คุณต้องมาทำคลิปวิดีโอในเมื่อราคายังไม่มาแซมจะเท้าความแบบนี้นะ รถที่นี่มันเข้าออกทุกวันนะครับผมแซมก็เลยต้องรีบทำการตลาดก่อนเพื่อให้คนลูกค้าที่สนใจรถเนี่ย นำเสนอก่อนนะครับใครสนใจแซมก็โทรไปบอกให้บุ๊กได้เลยนะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าราคามาแล้วปุ๊บเนี่ย ค่อยมาทำตลาดจองไม่ทันแน่นอนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ระบบข้างใน มีพ้องพ่อค้ามาตัดรถแล้วก็มีในส่วนของนู่นนี่นั่นอีกนะครับผมไม่งั้นไม่ทันแน่นอนนะแซมก็เลยต้องทำและทำตลาด ให้ลูกค้าเห็นรถก่อนนะครับผมณตอนนี้คือ รถคันนี้ยังว่างอยู่นะครับต้องใช้คำว่าณตอนนี้ณวันนี้นะครับยังว่างอยู่นะ ส่วนเรื่องราคาแซมคาดการคิดว่าราคาอยู่ สี่แสน อาจจะอยู่ สี่แสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคาดการไว้เฉยๆนะไม่น่าจะเกินจากนี้แหละปียี่สิบนะคันนี้สวยเลย นี่ ดูไฟหน้าเนี่ยสวยเลยนะ นี่ดูสวยมากนะครับ แอล อี ดี เต็มระบบไฟตัดหมอกก็ แอล อี ดี เต็มระบบนะดู ดูน็อตเครื่องก่อน ช่วงล่างขาวจั๊วเลยนะดูเห็นไหม หัวน็อตสวยมากนะครับผม นี่ดู ฝาเดิมไม่เดิมอ่ะดูโตโยต้าชัดเจนมาก เนี่ย สวยมากนะหัวน็อตเนี่ยสวยมากเลยแล้วภายในนะตัว อาร์ ชัดเจนซอกในสวยไหม เนี่ยไล่มาเลยตะเข็บ ยาแนวเนี่ยดูเนี่ยดูรูกลมๆคมๆเท่ากันหมดเลย สวยจริงนะครับสติกเกอร์ดูไม่มีรอยแกะเลยไม่มีรอยเกาเลยนี่เห็นไหม เม็ดอาร์คอะไรรอยอาร์คเนี่ยครบเนี่ยดู รูกลมๆคมๆนะไล่มา แล้วเนี่ยดู เนี่ยชัดเจนนะตัว L เห็นไหมซอกข้างในสวยแห้งสนิทเลยห้องเครื่องนะครับแห้งสนิทเลย นะ ดูสติกเกอร์มอกเห็นไหม แผ่นเพจเนี่ย แฟบบัวรี่ปียี่สิบรถปียี่สิบแท้ๆนะดูแก้มมานะดู เห็นไหม แอล ดับเบิลยู โลโก้โตโยต้าอีกฝั่งหนึ่งต้องมีนะ เดี๋ยวพาไปดู เนี่ย คานข้างในไม่เงานะครับ สีรองพื้นต้องไม่เงา เห็นไหมรอยอาร์คชัดเจนนะครับ เนี่ยดูตัว L ชัดเจนนะเนี่ย mark ต่างๆ เห็นไหมเนี่ยพุกยึดครบสติกเกอร์ หม้อน้ำเดิมๆนะนะครับผมเดิมๆนะ สวยๆเลยนะครับผม แล้วก็ดูนี่นะเดิมๆ mark เมิร์กต่างๆนะ แล้วก็ดูหม้อน้ำเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เดิมจริงๆนะ เดิมมาก ดู mark ต่างๆเนี่ยดู เห็นไหมหัวน็อตที่เขายึดกับตัว คานหน้ากับหม้อน้ำเนี่ยไม่มีรอยไขเลยนะเนี่ยแห้งๆเลย แห้งเลยสนิทนะ รอยอาร์คชัดเจนนะเห็นไหม อ่ะดูเห็นไหมแก้มเนี่ย สวยมากบอกเลยว่าสวยมากนะครับผม อืม อ่ะ อ่ะดูนี่นะ สวยจริงบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับผม มีต้องเก็บงานเนี่ยกันชนหน้าเนี่ยเหมือนไม่ต้องเก็บก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมรอย ปั่นน่าจะออกยังอยู่ในชั้นแลกเกอร์อยู่เลยเนี่ยไม่ต้องเก็บงานเลยเนี่ย แก้มหน้าขวาเนี่ยรอยขีดข่วนเนี่ยนิดเดียว ยางปียี่สิบสามนะครับแซม recheck ละสัปดาห์ที่ยี่สิบเก้ายังหนาตึบอยู่เลย นะให้ดู เห็นไหม สวยเลยนะอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวมุดให้ดูช่วงล่างก็ได้ เนี่ยดูคานล่างเห็นไหม โคตรสวยเลย เนี่ย ไม่หนิมเลยนะครับ แถมเบาะยังไม่ขาดเลยครับเนี่ย แค่ยุบตามการใช้งานตามน้ำหนักนะเห็นไหม ไม่ขาดนะครับไม่ขาดนะ สนิมไม่ดู ขา รางเห็นไหมไม่หนิมเลย ขาคันเร่ง ไม่สนิมนะครับผม มาดูแก้มต่อนะสวยมากนะครับ แผงข้างสีดำเงานะพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะเซ็นทรัลล็อกกระจก อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับผมอ่ะดึงดู โอ้โห แน่นๆเลย เห็นไหมแน่นๆเลยนะแน่นๆเลย สวยมากนะครับ จึ้งมากจึ้งมากนะครับหนึ่งคันถ้วนๆนะตอนนี้นะ อ่ะดูเนี่ย นะครับ สติกเกอร์เตือนหนีบประตูที่มือนะต้องมีซ้ายขวาต้องมีสองฝั่งนะ ดู ในส่วนของตัว แคปกระบะแคปเห็นไหมเนี่ยเราเล็บจิกไปเลย เนี่ยชัดเจนนะ หัวน็อตสวยไหม mark ต่างๆเนี่ยเห็นไหม สวยมากๆเนี่ยบอกแคปสวยเลย นะ เกียร์เดินหน้า หก speed นะครับผมแล้วก็นี่ที่สำคัญ โฟร์ wheel นะครับผม โฟร์ wheel นะ มาดูเลขไมล์ก่อน ชัดๆไป หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันสามร้อยห้า กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ ประวัติเข้าศูนย์โตโยต้านะครับผมนี่ เข้าสู่ครั้งต่อไปที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร ก็เข้าวิ่งได้อีกประมาณ สองพัน กว่าโลเนี่ยพวงมาลัย multifunction นะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะ เนี่ยระบบสัมผัส อ่ะดู นี่มีโหมดเนี่ย คำนวณค่าอัตราสิ้นเปลืองสิ้นเปลืองอะไรต่างๆนะครับผมนี่ อ่ะระบบเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้อ่ะลองดู นี่อ่ะ โอ้ เป็นไง แน่นๆ เสียงเพลง นี่นะมายาลาบมายาลาบเพลงเพราะๆนะอ่ะเข้าเกียร์ อาร์ ให้ดู ดูกล้องนี่ นี่นะ เห็นไหม สวย ไฟอ่ะไม่ใช่ แอร์เป็นอนาล็อกปกตินะ แล้วก็นี่เป็นตัว diff lock นี่ ยู เอส บี ต่างๆ นะ มาดูสำเนาเล่มหน่อย สองพันยี่สิบ นะครับ กระบะบรรทุกไม่มีหลังคา คันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพันอ่า สองพันสี่ร้อย ซีซี นะ เหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะ อ่ะ อ่ะ ลืมให้ดู มีโหมด Eco Mode กับ Power Mode นะ เนี่ยผ้าหลังคายังดูดีอยู่เลย เนี่ยมีนิดเดียว นี่ นะ ดูลูกกระบะเห็นไหม ชัดเจนนะ เม็ดอาร์ค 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 ชัดเจนมากนะ เนี่ยท้ายสวยมากเลย เป็นแค่รอยแบบ นิดเดียว เจ้าหน้าที่เขาก็ตาดีๆนะ ยังเห็นอยู่นะ อ่าดูข้างล่าง เนี่ยดูดิ สวยให้หมูนี่มันคือดินเฉยๆนะ เห็นไหม เนี่ยดิน ดินเฉยๆนะ สวย สวยจริงนะครับ diff lock ชัดเจนนะ ดู ดูถ้อยเสียขาวจั๊วเลย นะดูแหนบ เพลา สวยมาก มา อ่ะดู สวยมากนะ มีกล้องหลักกล้องถอยจากโรงงานนะครับ อ่ะ ดูแม็กไลเนอร์ของโตโยต้าเขาสิ ใช้ไม่คุ้มเลยนะ ยังใหม่อยู่เลย ย้ำอีกทีนี่รถเพิ่งเข้ายังไม่ปรับสภาพเลยนะ ยังสวยเลย นี่ดูตะเข็บในรอยอาร์คต้องสองจุดนะหนึ่ง สองข้างล่างก็ต้องหนึ่ง สอง สี่ แอล นะ ซ้ายหน้าตาแบบนี้ย้ายมาฝั่งขวาคมเหมือนกันเห็นไหมหนึ่ง สอง แล้วก็หนึ่ง สองเหมือนกัน สี่ อาร์ เนี่ยเดิม เดิมทั้งลำ สวยมาก อืม เนี่ย สวยเลยปิ๊งเลยอันนี้น่าจะเป็น ตัวอ่าอะไรนะ อ่าอะไรนะ ไอ ยางมะตอยเออยางมะตอยอ่านี่รอยขีด รอยขีดไม่ต้องเคลมเลยดีกว่านะครับจะได้สีเดิมจากโรงงาน เนี่ย mark นี่ก็ mark นี่ก็ mark นะ นี่ก็ mark อ่ะ ดู อ่ะ ดูฝั่งคนนั่งบ้าง นี่เราก็ recheck เหมือนกัน นี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
อะไรก็ได้
สติกเกอร์เดี๋ยวหรี่เสียงก่อน
ฟิล์มลามิน่า ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์และอาคารคุณภาพอันดับหนึ่ง
อืมอ่ะ เห็นไหมเนี่ยสวยมากนะเห็นไหมเนี่ยไล่มาเลย สวยเลยนะเห็นไหมไล่มาสวย อ่ะดึงต่อ เนี่ย สวยงามนะครับ สวยนะครับ ไล่มาต่อ นี่ สวยมากนะครับสวยๆเลยนะ นี่นะครับ สวย สวยสวยมากบอกเลยนี่ นะครับแอร์แบ็กคู่คันนี้นะ เดิมทั้งลำนะครับคันนี้ บอกเลยนะ มุดต่ออดู คานล่างสวยไหมเห็นไหมเนี่ยสวยงาม เดิมทั้งลำนะครับคันนี้แนะนำด่วนๆเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะราคารอนิดนึงก่อนนะครับผมแซมก็ไม่แน่ใจว่า ระบบข้างในเขาจะมีการจองตัดหน้าไปก่อนราคาเปิดแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าเขามีสิทธิ์ทำได้นะต้องบอกก่อนนะแต่ในส่วนแซมเนี่ยต้องรอราคาอย่างเดียวนะ ถึงจะสามารถที่จะ booking ได้นะครับผมราคาแซมคาดว่าไม่ข้าม สี่เจ็ดเก้า นะปี สองพันยี่สิบ แคป โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดานะครับผมคันนี้นะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับมีหนึ่งคันถ้วนนะ ส่วนใครอยากได้สี่ประตู โฟร์ wheel สองจุดแปด ออโต้มีหนึ่งคันถ้วนเช่นกันปี ยี่สิบสอง นะเดี๋ยวแซมลงคลิปให้ดูเหมือนกันนะครับผมใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมลองโทรหาแซมก่อนนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผมเดี๋ยวแซมส่งรูปภาพกับรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับผม ยังไงแซมก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้แซมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วนะฝากไว้ด้วยกันสวัสดีครับสวัสดีครับ